ถึงที่วนอุทยานปราณบุรีแล้วนะครับผม เนี่ยฮะ ด้านหลังของที่ทำการก็จะเป็นทะเลทะลุลงไปเล่นน้ำได้ป่ะไม่รู้นะ
น่าจะได้
มันเป็นเหมือนทิวสนนะและทะลุไปที่ทะเลครับเนี่ยฮะ ด้านหลังจะเป็นทะเล เดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูนะครับ เดี๋ยวจะไปเดิน ทัวร์ก่อนนะครับผม เนี่ยฮะตรงนี้เป็น ทางเข้าไปที่ อะไรนะ เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติป่าเลนปากน้ำปานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เส้นทางเดินต่างๆ เนี่ยฮะ ท่านอยู่ที่นี่ A อยู่ไหน A ชี้สิ A นี่ A อ่า A แล้วจะวนยังไง
นี่ไง
A B C D ไปเรื่อย
โอ้ ไปถึง
สะพานแล้วก็วนกลับนะครับ เป็นข้ามแม่น้ำด้วย นะฮะ ก็จะมี อะไรเนี่ย เนี่ยฮะ พับพาปล่อยปู
H ท่าเทียบเรือ
ศาลาป่าชายเลน หาดทรายหลงศาลาการสืบพันไม้ป่าชายเลน
อย่าบอกนะ ว่าท่าเทียบเรือที่เราเห็นตรงศาลเจ้าแม่
ของเก่า
เดินไกลถึงนู่นเลยเหรอ
แล้วเมื่อกี้ หนูนั่งก่อน เดี๋ยวถามหน่อยทางเมื่อกี้เป็นไงมั่ง
อะไร
ทาง ทางเมื่อกี้ที่
โอ้
ที่วิ่งมาจากศาลเจ้าแม่เป็นไงมั่ง
จากศาลเจ้าแม่ทับทิมมา ไม่สมควรที่จะมาอย่างยิ่ง
เพราะ
เพราะทางมันเป็นทาง ลูกรัง แล้วเป็นหลุมเป็นบ่อ
อืม
นี่ถ้าฝนตกไม่ต้องมาเลยค่ะ ไม่ต้องวิ่ง ดังนั้น ย้อนกลับไปออกถนนใหญ่เหมือนเดิม แล้วก็วิ่งทางที่มันเขียนว่าวนอุทยานปราณบุรีเหมือนเดิม ทางน่าจะดีกว่า
อืม
ตามป้ายเลยค่ะ ตามป้าย
แต่ว่าจริงๆถ้าจะมาจริงๆก็มาได้นะแต่ว่าให้มันขับช้าๆหน่อยอะ เนินมันจะแบบสูงๆขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยแล้วมันมีต้นไม้ขูดรถอะ แต่มันนิดหน่อยนะก็พอมาได้นะถ้าแบบไอ้นี่จริงๆอะแต่ผู้หญิงจะแบบ
หนามเลย
อาจจะคิดว่ามันน่ากลัวอะไรเงี้ย แต่สำหรับ เราก็ถ้าเป็นโฟร์วิวอะดีสุดอะโฟร์วิวสบายโฟร์วิวนี่วิ่งมาเลยนะให้ไวเลยนะกระบงกระบะเนี่ย ถ้าเก่งก็ลำบากนิดนึงอันนี้ มีความยาวพันเมตรก็หนึ่งกิโลใช่ป่ะ ไปกลับก็ ไปสามสิบนาทีกลับสามสิบนาที ไม่รบกวนความสงบไม่ทิ้งขยะนะครับผมเออเดี๋ยวถ่ายรูป โอเคเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะครับตัดแค่นี้ก่อนครับ